มินามิซัง ผู้หญิงร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างๆฉันเอง บ้าจริง ผู้ชายด้านหน้าเองก็เหมือนกันนี่หว่า ฉันไม่เห็นกระดานดำเลย ฮะ
จะดูของฉันไหมคะ โอดะคุง
นี่มันน่าหงุดหงิดชะมัด แต่ยังไงก็ตาม เธอก็เป็นคนที่น่านับถือ ทุกคนในโรงเรียนก็นับถือเธอเหมือนกัน
อะมินามิจัง เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอน่ะต่างจากพวกเรามากเลยนะฮะเธอเนี่ยตัวโตมากเลยนะ เวลาอยู่ข้างๆเราน่ะเธอก็เด่นมากเลยนะ เธอต้องทำอะไรง่ายมากแน่ๆเลยล่ะ ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเอ่อเอ่อเรื่องนั้น ไม่จริงหรอกนะ นี่มินามิจัง
ยายพวกนั้นมาประจบเธออีกแล้วงั้นเหรอ ที่ยายบ้องพวกนี้เสียงดังกันชะมัด เธอก็แค่เป็นผู้หญิงปกติแค่นั้นแหละ เขาแค่สูงไปหน่อยเท่านั้นเองอะ
เดี๋ยวก่อนสิโอดะ พูดแบบนั้นหมายความว่ายังไงยะ ไม่นะ มินามิจังเธอร้องไห้นี่นา
เฮ้ย
ความผิดของนายนั่นแหละ
ทำไมเธอต้องร้องไห้กับสิ่งที่ฉัน
ขอโทษเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮะ ฮะ
โอดะคุง คำพูดของนายทำให้ฉันดีใจมากเลยนะ ขอบคุณนะ
มินามิซัง เธอก็แค่สูงแล้วก็เป็นผู้หญิงปกติ ปกติสินะ เดเดเดี๋ยวก่อน ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเธอช่างสวยงาม